สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือ Travel Kit Line Up ใหม่ปี 2023 จาก Belkin นะ มีทั้ง Wall Charge ที่ชาร์จในรถ สายชาร์จแบบถักแบบถึกเลย แล้วก็หูฟัง บางตัวเนี่ยแอบเห็นวางจำหน่ายแล้วในช็อปชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อป Apple หรือว่าร้านค้าอื่นๆก็ตามนะครับ แต่ราคาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากัน เริ่มกันที่ 2 อย่างแรกก่อน เพราะเขาใช้คู่กันนะกับสายชาร์จและอะแดปเตอร์ ตัวสายชาร์จเนี่ยคือ BOOST↑CHARGE Pro Flex นะครับ USB Type C to Lightning Port และตัวนี้เนี่ยก็คือ BOOST↑CHARGE Pro Dual Wall Charge 65 วัตต์ สายชาร์จตัวนี้เนี่ยเห็นอย่างแรกเลยเขาเป็นสายถักนะ ก็พอเป็นสายถักเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะมีประสบการณ์กันว่าถ้าเกิดซื้อ iPhone มาสายที่เขาแถมมา มันจะเปื่อยเร็วเปื่อยง่าย แล้วก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ปีนึงมันก็จะเริ่มแบบ เริ่มขาดเริ่มเปื่อยและเริ่มเหลืองนะตรงนี้เขาบอกว่าเลยว่าทนมากนะ ความยาวตัวนี้ 1 เมตรนะครับ เป็นสายถักสีน้ำเงินนะที่เราได้มา ส่วนอีกสีหนึ่งที่เป็นสี two-tone ตัดมากับสีน้ำเงินเนี่ยก็คือสี rose gold เห็นปะเหมือนเป็นแบบอะไรส่วนหนึ่งเลยนะ มันก็ดูแพงไปอีกระดับหนึ่ง เรื่องของสายเนี่ยสายถักของเขานะ ลองพับลองหักลองงอดูแล้วเนี่ยดูมีความทนทานจริงๆนะ ดูแข็งแรง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงข้อตรงนี้ที่เป็นปัญหาเลยสำหรับสายชาร์จ คือเวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะหัก ตรงนี้เขาเป็นซิลิโคนครับป้องกันการหักงอ แต่ว่าโอ๊ตแอบเห็นครับเขามีอะไรอีกตัวหนึ่งมา นี่เป็นเหมือนเหรียญ สีเงินเงินแบบนี้ถามว่าใช้ทำอะไร แปะกับตรงนี้ไง นี่ มันแปะติดกันได้เลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถแปะไว้ที่โต๊ะทำงานของเราได้ และเวลาเราใช้สายชาร์จปุ๊บเนี่ยขี้เกียจม้วน เราก็เอาตรงเนี้ยแปะเลยเก็บเอาไว้กับโต๊ะ ราคาตัวนี้นะครับ1เมตร990 บาท หรือถ้าชอบยาวหน่อย 2 เมตรเนี่ยก็ 1,190 บาทครับ รับประกันตั้ง 5 ปีเนี่ยซื้อเหมือนซื้อความสบายใจไปได้เลยนะ มาถึง wall charge กันบ้างนะครับ อันนี้โอ๊ตตื่นเต้นมากเพราะว่าโอ๊ตเคยใช้ wall charge ของ Belkin และยังใช้อยู่ปัจจุบันครับ แต่ว่ามันขนาดใหญ่กว่านี้ อันนี้มันเล็กลง ขณะเดียวกันก็ยังชาร์จเร็วได้ถึง 65 วัตต์นะ เพราะดูตามหน้ากล่องนะครับข้างในก็คู่มืออะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมีความแน่นหนาหนึบหนับอยู่พอสมควร นี่ไหลออกมาแล้วนะครับ แอบรื้อกล่องนิดนึงแล้วกันหุยคุณผู้ชมเล็กกว่าที่โอ๊ตคิดไว้มากนะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้นะครับ ด้านบนเขาก็สกรีนไปเลยนะครับโทหรือว่ากำลังไฟชาร์จเนี่ยทั้งหมดที่ปล่อยได้สูงสุด 65 วัตต์ แบ่งเป็น 2 พอร์ตนะ เป็นพอร์ต Type C ทั้งคู่นะ ด้านบนเนี่ยจะเป็น 45 หรือ 65 วัตต์ max ด้านล่างจะเป็น 20 หรือ 65 วัตต์ max นั่นหมายความว่าถ้าเกิดชาร์จพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งเพียงพอร์ตเดียวจะจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 65 วัตต์ แต่ถ้าเกิดเราต้องการชาร์จ 2 พอร์ตด้านบนนะครับจะเป็น 45 ด้านล่างจะเป็น 20 ด้านข้างเองนะครับก็มีสกรีน Belkin นะ แล้วก็ตัวขาสามารถพับเก็บได้แบบนี้ครับ และที่โอชอบเลย ขาเป็นขาแบนหาไม่ค่อยได้นะ wall charge ขาแบนที่แบบใช้กับโทรศัพท์นะพอเก็บแล้วเนี่ยขนาดก็มีความกระทัดรัดดีนะครับเหมาะกับเป็น Travel Kit พกไปต่างจังหวัดได้ง่ายๆที่เห็นเขาเล็กแบบนี้นะครับเขาใช้เทคโนโลยี GaN Charge นั่นเองครับสำหรับอุปกรณ์ที่รองรับนะ iPhone iPad MacBook ใช้ได้อยู่แล้วนะอุปกรณ์อื่นๆสมาร์ทโฟนแบบ Android อื่นๆนะครับ Samsung Galaxy หรือว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือว่าแท็บเล็ตอื่นๆก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับน้ำหนักของเขาอยู่ที่100 กรัมเท่านั้นนะแล้วก็บวกกับสายชาร์จอีก30 กรัมพกพาง่ายๆครับไม่ได้เป็นภาระกระเป๋าสักเท่าไหร่ราคา GaN Charge ตัวนี้นะครับ 1,790 บาทรับประกัน2 ปี แวบมาถึงตัวนี้กันบ้างนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ของโอ๊ตเหมือนกันเพราะโอ๊ตไม่ค่อยได้ใช้ MagSafe สักเท่าไหร่ตัวนี้เป็น BOOST↑CHARGE Pro Wireless Car Charge ครับ MagSafe ตัวนี้เนี่ยได้15 วัตต์นะเป็นตัวชาร์จในรถที่สามารถเสียบกับช่องแอร์ได้เลยนะครับก็ มาลองแกะกัน ตัวนี้เนี่ยเขาว่าราคาแรงนิดนึงนะครับ 4,590 บาทครับก็รองรับ iPhone 12 ขึ้นไปนะที่ใช้ MagSafe ได้นะ ตัวกล่องโอ้แอบแน่นเหมือนกันนะเนี่ยนี่ ก็จะมีคู่มือด้านในก่อนนะครับชุดหนึ่งอดข้ามไปเร็วๆแล้วกัน อันนี้คือตัวแท่นชาร์จนะครับแม่เหล็กเนี่ยเขาว่าดูดแรงด้วยนะโอ๊ตขอแกะเลยแล้วกันนะครับ ตัวสายเนี่ยเขาจะหุ้มมากับกระดาษไขหนึ่งอันนะโอ๊ตขอดึงนิดนึงเพราะว่ากลัวมันขาดนี่ สายนะครับจะเป็น Type C นะคุณผู้ชมสีเทานะแล้วก็มีสายรัดมาให้เป็นซิลิโคนนะครับส่วนตัวที่ชาร์จเนี่ยตรงนี้จะเป็นความแบบพื้นผิวนุ่มๆนิดนึงนะแล้วก็ด้านหลังสามารถปรับองศาได้ นี่แล้วก็ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะบางทีเราดู Google Map อะไรเงี้ยบางทีมันหักลงมันก็หงุดหงิดนะอันนี้เป็นช่องสำหรับเสียบกับช่องแอร์นะครับก็เป็นซิลิโคนแหละแต่ก็มีความแน่นเลยความยาวสายเป็นเรื่องจำเป็นถ้าติดตั้งในรถครับตัวนี้เมตร 20ครับเพราะตัวโอ๊ตก็เมตร 20พอดีเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับยาวดีกว่าสั้นครับ สุดท้ายแล้วนะครับ SoundForm Pulse ครับหูฟังตัวใหม่เป็นแบบ In-Ear ตัดเสียงรบกวนได้ หูฟังตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะกับ iPhone อย่างเดียวนะครับรองรับ Android ด้วยเพราะเห็นโลโก้นี้ไหมมี Fast Pair นะที่เป็นของ Google ตัวหูฟังด้านในจะเป็นแพ็กเกจเขียวๆแบบนี้เขียวๆขาวๆนะครับหูฟังรัดมาแงะก่อนแงะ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  นี่ ตลับหูฟังจะเป็นทรงแบบนี้นะครับมนๆหน่อยเหมือนเป็นตลับแบบ เหมือนตลับแป้งอะ ด้านบนก็จะมีวิธีการใช้งานที่สกรีนเลยนะว่าแตะกี่ครั้งเป็นยังไงครับอันกลมๆเนี่ยคือแตะสั้นนะแตะ1ครั้งเป็น play pause แตะ2ครั้งเป็นเพลงถัดไปแตะ3ครั้งย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าหรือแตะ2ครั้งตอนสายเข้าเนี่ยก็สามารถกดวางและรับสายได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดต้องการ mute เสียงนี่กด ค้างไว้ 2 วินะ แตะค้างไว้ หรือแตะค้างไว้ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนหรือเรียก Siri หูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังแบบ in ear นะครับ pattern ของเขาเนี่ยก็จะเป็นหูฟังที่มีก้านเนี่ยแหละนะ แล้วก็ถ้าเกิดดูด้านข้างแบบนี้นะ จะเห็นว่ามันมีความอ้วนนิดนึงนะครับ ส่วนรูต่างๆเนี่ยก็มีหลายส่วนด้วยกันนะ นี่ มีด้านเมื่อกี้ด้านข้างนะครับเขาเนี่ยบอกเลยว่าไมค์ของเขาเนี่ยมีข้างละ 3 ตัวรวมหูฟัง 2 ข้างเนี่ยก็ 6 ตัว driver ของเขาเนี่ยขนาด 12มิลลิเมตรนะครับ ในเรื่องแบตเตอรี่นะ มันทนไหมเนี่ย ตัวนี้หน้ากล่องเขาบอกว่าตัวหูฟังเองเนี่ยใช้ได้ 7 ชั่วโมง บวกกับเคสอีก 28 ชั่วโมงนะครับ ก็รวมเป็น 35 ชั่วโมง ตัวเคสไม่รองรับ Wireless Charge นะครับ การชาร์จจะเป็นชาร์จผ่าน Type C ที่ทางด้านหลังนะ ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ย ตัวนี้มีแอปพลิเคชันในการใช้งานร่วมด้วยนะครับ ชื่อว่า Soundform อุปกรณ์เนี่ยยังมีเพิ่มมาให้อีกนิดนึงนะครับ กล่องเหมือนกล่องลูกอมเลยอะเล็กๆนะครับ เดาว่าน่าจะเป็นตัวจุกนะ เป็นไซส์จุกที่ให้เพิ่มเติมมา แล้วก็จริงๆด้วยนะครับ ก็น่าจะมีไซส์เล็กมาให้เพิ่มเติม นะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่ มาให้อีก 2 อัน นี่ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะ สุดท้ายละ เป็นสายชาร์จครับ เป็น Type A to Type C นะครับ สีขาว แอปที่ใช้งานร่วมกับหูฟังก็คือ Soundform นะครับ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ครับ เข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็จะแสดงพื้นฐานทั่วไป เช่นแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ หูฟังซ้ายขวานะ แล้วก็ รูปแบบเสียงเนี่ยสามารถปรับแต่ง Equalizer ได้ครับ อย่างนี้เป็น Belkin Signature นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถปรับได้ หรือถ้าไม่ถูกใจครับ เราสามารถกำหนดเองได้นะครับ ว่าไป EQ แบบกำหนดเอง แล้วก็ปรับได้เลย ลาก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 นี่สำหรับการตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเราไม่แตะที่ตัวหูฟังสามารถเปิดปิดในนี้ได้เช่นเดียวกันครับ กดเปิดไปได้เลย อันนี้คือ noise cancellation นะครับ หรือถ้าต้องการฟังเสียงข้างนอกแบบ hear through ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ครับ ส่วนเสียงข้างนอกจะดังมากน้อยแค่ไหน เรากำหนดได้ว่าเนี่ยจะเป็นแบบเบา หรือว่าจะเป็นแบบดังมาก โดยที่เราไม่ต้องถอดหูฟังเราก็ได้ยินเสียงข้างนอกไปด้วยนะครับ หูฟัง Soundform Pulse ตัวนี้นะครับ ราคา 3,490 บาท ถ้าใครรู้สึกว่าสีขาวกลัวเลอะ มีสีดำให้เลือกด้วยประกัน 2 ปีครับ อันนี้คือ line up ใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่เป็น Travel Kit จาก Belkin ในปีนี้ที่เรามาพูดถึงกันนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง 4 ชิ้นถ้าเกิดเรามีอุ่นใจได้เลยว่าใช้ทั้งในบ้านและนอกบ้านรวมถึงระหว่างเดินทางได้นะครับ แบตเตอรี่จะไม่หมด ตัวอะแดปเตอร์น่าสนใจมาก น้ำหนักเบาสามารถชาร์จได้ 2 พอร์ต ถ้ามีอุปกรณ์มากกว่า 1 ก็ชาร์จพร้อมกันได้ไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตโทรศัพท์หรือว่าแล็ปท็อปนะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้บางตัววางจำหน่ายแล้วที่หน้าร้านชั้นนำที่โอ๊ตบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อป Apple Banana หรือว่า Power Buy รวมถึงร้านชั้นนำอื่นๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามกันไว้ด้วย สวัสดีครับ